สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวของที่จะทำให้สาวประเภทสองทุกคนสะดวกสบายกับการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะนั่นก็คือตัวกางเกงในแต๊บสำหรับสาวประเภทสองนั่นเองโอเคค่ะก่อนที่เราจะไปรีวิวตัวกางเกงในแต๊บนั้นเราก็มาเกริ่นก่อนว่าในชีวิตของสาวประเภทสองหรือกระเทยอย่างเราๆเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่จำเป็นต้องทำทุกวันทุกเวลาไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือไปข้างนอกนั่นก็คือการแต๊บ ซึ่งวิธีแต๊บนั้นก็จะมีหลากหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นใส่กางเกงในตัวเล็กๆหรือว่าใส่สเตย์ทับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางคนใส่กางเกงในสองตัวใส่สเตย์ทับอีกหนึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันยุ่งยากมากแต่ว่าด้วยความกระเทยเนาะเขาก็จะมีการคิดค้นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้กระเทยนั้นใช้ชีวิตง่ายขึ้นสำหรับกระเทยที่ยังไม่ผ่าจิ๋มก็เลยทำตัวกางเกงในแต๊บนี้ขึ้นมาซึ่งกางเกงในตัวเนี้ย มีขายมาตั้งแต่ นานแล้วนะปีสองปีให้หลังแล้วจริงๆก็คือสมัยก่อนเคยเห็นแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะจำเป็นอะไรขนาดนั้นว่าจำเป็นต้องซื้อกางเกงในแต๊บเพื่อมาแต๊บโดยเฉพาะซึ่งกางเกงในตัวเนี้ย ราคาสามร้อยซึ่งเปรียบเทียบกับกางเกงในที่เราใส่ใส่สั่งใน Shopee ตัวละบาทตัวละเก้าบาทอะไรเงี้ยซึ่งมันแพงมากแต่ว่าจากที่ไปเห็นรีวิวเขาก็บอกว่าใส่กางเกงในตัวเนี้ยตัวเดียวแล้วคือไปที่ไหนก็ได้ใส่ชุดไหนก็ได้ทำท่าอะไรก็ได้คือไม่หลุดคือแบบไม่เคลื่อนเลยอะคือมันแต๊บเนียนจริงจากร้านค้าที่สั่งมานะคะใน Shopee นั่นเองตัวนี้ก็คือเป็นไซส์ M นะคะเขาก็จะมีขนาดตารางให้ไซส์ M ก็จะอยู่ที่ เอว ยี่สิบหก ถึง สามสิบ นะคะซึ่งสรีระของเรานั้นก็คือ ยี่สิบหก นะคะสะโพกก็ประมาณ สามสิบเจ็ด ซึ่งใส่ได้พอดีไม่หลวมแล้วก็ไม่คับจนเกินไป สะดวกสบายแล้วก็ไม่ทำให้เจ็บหรือว่าไม่ทำให้อึดอัดหลายๆคนจะรู้ว่าถ้าเราแต๊บบางวิธีอ่ะแต๊บแน่นเกินไปมันจะทำให้เกิดอาการเจ็บหรือว่าจุกได้นั่นเองแต่กางเกงในตัวนี้จากที่ได้ลองใช้แล้วคือใส่ตัวเดียวไม่ต้องมีสเตย์ อยู่ได้ใส่กางเกงรัดรูปใส่เสื้อผ้ารัดรูปใส่ขาสั้นได้สบายมากโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่ามันเป็นยังไง แกะออกมานะคะก็จะเหมือนกางเกงในธรรมดาทั่วไปเลยขนาดก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้คือไซส์ M เนาะ เทียบกับหน้าก็คือประมาณนี้ก็คือคนที่สูงประมาณ เอาตัวฉันเป็นหลักละกันฉันสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองน้ำหนักประมาณห้าสิบห้าแล้วก็เอวยี่สิบหก สะโพกสามสิบเจ็ดก็ใส่ตัวนี้ได้โอเคใครที่กังวลว่าจะใส่ได้หรือใส่ไม่ได้ก็ทักไปถามทางร้านก่อนที่จะสั่งซื้อได้ว่าน้ำหนักเท่านี้เอวเท่านี้สะโพกเท่านี้ควรใส่ไซส์อะไรนะคะแกะออกมาก็จะเป็นตัวกางเกงในธรรมดาเลยแบบดูเผินๆก็จะแบบเหมือนมันไม่มีอะไรใช่ไหมแต่ ความที่ไม่มีอะไรนั้นมันก็มีอะไรแอบแฝงอยู่นั่นก็คือ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังนะคะ อันนี้ก็คือด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นแบบใส่ปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นตูด แต่บริเวณด้านหน้านะคะ เขาก็จะมีการถักทอตรงนี้กับตรงนี้ อันนี้คือด้านหน้านะคะ แล้วเขาก็จะยัดผ้าแบบพิเศษของเขานะคะ ตั้งแต่ตรงเป้าอ่ะ อ้ออ้อมมาถึงเกือบครึ่งตูดอะตรงนี้ แล้วตรงนี้มันก็จะไม่มีอะไร มันก็จะเป็นผ้าแบบธรรมดา แต่ระหว่างเนี้ยเขาจะมีผ้าเย็บมาเพื่อทำให้เราแตบได้เนียนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งวิธีการสวมใส่ก็เหมือนกางเกงในธรรมดา หรือว่าวิธีที่เราใส่ธรรมดาเลย นั่นก็คือการสวมแล้วก็พับน้องนะลง หลังจากนั้นก็เสร็จสบายไปที่ไหนก็ได้ และเขาการันตีว่าใส่ตัวนี้ปุ๊บแตบได้แบบเนียนไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มเติม และที่สำคัญ เราจะทำท่าอะไร เราจะเตะ เราจะต่อย เราจะก้างขา เราจะแหกแค่ไหน มันก็จะไม่เคลื่อนที่นะคะ เพราะว่ามันทำมาเพื่อการแท็บโดยเฉพาะ แต่ในที่นี้นะคะ ก็มีวิธีการดูแลกางเกงในตัวนี้นะคะ นั่นก็คือการซักมือ แล้วก็ตากแห้ง และที่สำคัญคือห้ามรีด แล้วก็ห้ามซักเครื่องนั่นเอง ซึ่งถ้าใครซื้อกางเกงในตัวนี้มาก็แนะนำควรทำตามวิธีที่เขาบอกเพื่อยืดหยุ่นการใช้งานของกางเกงในเนาะ ไม่งั้นถ้าเราเอาไปซักเครื่อง เวลามันซักในเครื่องมันอาจเกิดการยืดได้ แล้วมันอาจจะตัวใหญ่หรือว่ามันจะหลวม มันก็จะทำให้ใช้งานต่อไม่ได้นะคะ นี่ก็คือข้อแนะนำสำหรับการดูแลกางเกงในเนาะ ซึ่งกางเกงในแท็บตัวนี้นะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ มีให้เลือกประมาณ สาม สีนะ เท่าที่เห็น สีดำ สีครีม แล้วก็สีเบจนั่นเองนะคะ สั่งซื้อกันที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ สั่งมาจาก Shopee สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งการจัดส่งของทางร้านนั้นดีมาก วันนี้นะคะ วันที่อัดคลิปนี้คือวันที่ สอง มีนานะคะ สั่งกางเกงในตัวนี้วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ส่งวันที่ หนึ่ง มีนาวันที่ สอง ตอนเย็น ได้รับของเรียบร้อยแล้ว เป็นอะไรที่รวดเร็วทันใจมากยิ่งขึ้น การันตีด้วยตัวที่ใช้เมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือใช้ดีจริง ใช้แค่ตัวเดียวไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลย ก็คือสบายไปที่ไหนได้ใส่ชุดสวยๆรัดรูปได้เลย ไม่ต้องใช้เทปแปะ ไม่ต้องใช้สตงสเตย์อะไรทั้งนั้น ตัวนี้ตัวเดียวจบด้วยคำว่าสวยและไม่ตุงนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับการมารีวิวเนาะใครที่สนใจก็หาสั่งซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์เลย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย และถ้าใครเคยใส่หรือว่าเคยใช้แล้วก็มาคอมเมนต์บอกหรือว่ารีวิวต่อกันได้ว่ามันเลิศจริงไหม แต่ส่วนตัวบอกเลยว่าโอเค พอใช้ได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย